เวลาที่ใช้ หินเจีย4 นิ้วหรือลูกหมูเนี่ย เพื่อนๆมีปัญหาเรื่องการถอดใส่ใบกันบ้างหรือเปล่าครับ เช่นหาประแจถอดไม่เจอ ถอดไม่ออก หรือต้องสกัดแล้วหัว น็อตมันเยินมันรูดต้องเปลี่ยนหัวน็อตใหม่ ถ้าท่านใดไม่มีปัญหาแบบที่ผมพูดมาก็ ข้ามคลิปนี้ไปเลยครับ ถ้าท่านใดมีปัญหาเดี๋ยวผมจะบอกวิธีการถอดใส่ ใบหินเจีย ลูกหมู4 นิ้ว แบบ น็อตไม่เสีย ถอดออกทุกอัน แล้วก็ไม่ต้องใช้ประแจ ถอดอย่างรวดเร็ว มาเล่าให้ฟังนะครับ ว่ามีวิธีการยังไง ถ้าท่านใดไม่ประสบปัญหาก็ไม่เป็นไรครับใช้วิธีของท่านไป แต่ถ้าท่าน มีปัญหาเดี๋ยวลองดูวิธีของผมนะครับว่า ผมทำยังไง ถึงมันจะถอดใส่ได้รวดเร็วแล้วก็ไม่ต้องใช้เครื่องมือ เนี่ยครับเวลาผมจะใส่ ผมก็ ใส่ เสร็จปุ๊บ ผมจะล็อกเลยผมโดยใช้มือขันผมไม่ใช่ประแจนะครับ กดตรงเนี้ยกดตรงที่ล็อกใบ จะมีที่ล็อกใบอยู่ เนี่ยใช่แล้วเสร็จแล้ว เอาง่ายๆเลยอ่ะ ง่ายๆเลย เดี๋ยวเรามาดู วิธีการถอดกันบ้าง ว่าผมถอดยังไง ก็เหมือนเดิมอ่ะจะมีที่ล็อกใบอยู่เนี่ย กดที่ล็อกใบไว้ แล้วก็หมุนให้มันลงล็อก ของที่ล็อกใบที่ล็อกใบมันจะมีตำแหน่งมันอยู่ หมุนหมุนไปปุ๊บลงมันจะแก๊กเลย พอลงแล้วก็กด ปุ๊บออกเลยเนี่ยแค่นี้ออกแล้ว ง่ายๆไม่ต้องใช้อะไรเลยน็อตไม่เสีย ประแจไม่ต้องใช้ไม่ต้องกลัวเอาไม่ออก ถ้าใส่ โดยเฉพาะเวลาการใส่มันสำคัญมาก เวลาการใส่เนี่ย ใส่ยังไงถึงให้เอาออกถ้าใส่แน่นมันจะเอาไม่ออกเนี่ย เอาถ้าเกิดใส่ใบบางต้องเอาหน้าหุบเข้า ถ้าใส่ใบหนาต้องเอาหน้าเดือยโผล่เข้าไปอันนี้ใบบางหน้าหุบเข้าไป เนี่ยพอใส่เลยปุ๊บเนี่ย กดตัวล็อกใบ กดล็อกใบเสร็จปุ๊บลงล็อก พอมันหมุนหาตำแหน่งลงล็อกแล้วก็ เอามือหมุน ใบทีเดียว ลงล็อกแล้วมือหมุนจึ๊บแค่นี้เสร็จแล้ว ใช้งานอะไรแล้ว อย่าว่าขันแน่นวันนี้นะครับขันแน่นนี้ออกยาก ออกยากไม่พอน็อตเสียน็อตเสียเปลี่ยนน็อตใหม่อีก เสียเวลาอีกหลายเรื่องเลย แค่นี้ครับอยู่แล้วแน่นอนยังไงก็อยู่ ผมไม่เคยใช้นะตั้งซื้อมาเนี่ยตัวถอดใบเนี่ย ตัวถอดใบที่ผมใหม่กิ๊บเลยประแจถอดใบเนี่ยไม่เคยใช้เลย เดี๋ยวมาดูวิธีการออกอีกทีนะ เนี่ยกดที่ล็อกใบป่ะ ปึ๊บก็ เนี่ยให้มันลงล็อกล็อกก็หมุนทีเดียวออกเลยออกแล้ว เนี่ยไม่ต้องขันแน่น ไม่ต้องกลัวหลุด เนี่ยใส่ก็เหมือนเดิมอ่ะ กดที่ล็อกใบ ใส่น็อตล็อกใส่ถูกหน้ามันมีหน้านูนกับหน้าหุบอ่ะ ตัวใบบางก็ใส่หน้าหุบเข้าไปเนี่ย แล้วกดที่ล็อกใบ ให้มันหมุนหมุนให้ลงล็อก หมุนลงล็อกเสร็จดึงทีเดียว พอแล้วอันนี้อยู่เหลือเฟือ ไม่มีการหลุดยิ่งหมุนยิ่งแน่น ง่ายๆเลยแล้วเนี่ยเอาแค่นี้พอ ก่อนที่ผมจะมาทำวิธีเนี่ย ผมก็เหมือนกับทุกๆท่านนะ ผมก็กลัวมันจะหลุดอ่ะกลัวใบมันจะหลุดขันแน่น ไอ้น็อตล็อกใบเนี่ยผมเปลี่ยนไปถ้าจำไม่ผิดไม่น่าต่ำกว่า5ตัวนะ แต่ใช้มา เปลี่ยนบ่อยมาก จนผมไปหาวิธีไปดูในคลิปเขาก็บอกว่าให้ แนะนำให้เปลี่ยนน็อตใหม่ น็อตเนี่ยให้เป็นน็อตแบบ น็อตหกเหลี่ยมหัวหกเหลี่ยมอ่ะหัวที่ใช้ประแจขันได้งั้นมันทำให้ขันง่าย ทำให้ไม่ต้องสกัดอะไรเงี้ย ซึ่งผมว่ามันก็ยังไม่ใช่อ่ะ จนผม มาหาวิธี โอ้ยผมไป ยังไงดีอ่ะผมเอาจากประสบการณ์ที่การทำใช้หินเจียมาหลายตัว จนรู้ว่าอ๋อ มันยิ่งหมุนยิ่งแน่นมันยิ่งหมุนยิ่งแน่นเพราะเราขันอ่ะ เรายิ่งขันแน่นมันยิ่งแน่นหนักแล้วตอนเอาออกมันจะออกไม่ได้ คนไทยเนี่ยขันแค่เนี้ยเนี่ยมันอยู่แล้วเหลือเฟือออกก็ออกง่ายๆ เนี่ยอย่าไปขันมากเนี่ยครับขันแค่ตึง ให้มันนึกนิดเดียวเนี่ยอันนี้อยู่แล้ว ไม่ใช่อะไรละ ไม่ต้องไปเอาประจงประแจขันประจงประแจโยนทิ้งไปเลยไม่ต้องไปใช้แล้ว ที่สำคัญอีกอย่างเวลาเราเลิกใช้แล้วอะ เราอย่าใบบางคาเครื่องไว้นะครับเนี่ยใบบางเนี่ยอย่าเอาคาเครื่องไว้ เพราะดีให้เอาใบหนาคาเครื่องไว้ บางทีเราเอาเครื่องไปเก็บอะ บางทีตัวเครื่องมันจะทับใบใบแตกหรือไม่บางทีเครื่องมืออื่นนะไปทับใบทายใบแตก แล้วเราไม่เห็นเวลาเปิดใช้งานที่แรกบางทีมันร้าวไม่เห็น ทำให้มันอาจจะ กระเด็นหลุด มาทำอันตราย กับตัวเราได้ งั้นเวลาใช้งานเสร็จก่อนเก็บทุกครั้งนะผมจะเปลี่ยนใบ เป็นใบหนาแล้วค่อยเก็บทุกครั้งเลย ก็อาจจะมีคนลังเลสงสัยนะว่าเอ๊ะแล้วมันไม่หลุดเหรอ แล้วมันขันแค่นี้มันยังไงมันจะอยู่หรือเปล่า ผมยกตัวอย่างให้ดูนะ อย่างสเตอร์หน้ารถอะสเตอร์หน้ารถมอไซค์เงี้ยอย่างเงี้ยเนี่ย เวลาเขารุ่นที่มีน็อตล็อกอะใช้น็อตล็อกอะ น็อตล็อกเหมือนกับล็อกใบเงี้ยแหละพูดง่ายๆมันไม่หลุดอะมันยิ่งวิ่งยิ่งวิ่งยิ่งแน่นอะ ไม่ว่าสเตอร์หน้าหรือว่าสเตอร์หลัง สเตอร์หลังก็เหมือนกัน ถ้าเกิดมันใส่ถูกทิศทางอะ เหมือนกับหินเจียเงี้ยสเตอร์หน้าสเตอร์หลังถ้ามันใส่ถูกทิศทางนะอย่างพวกรถฮอนด้า หรือสเตอร์หน้ายามาฮ่าพวก VR เงี้ย มันยิ่งหมุนมันจะยิ่งแน่นหรือว่าพวกคาวาซากิพวก Z250 Z300 เงี้ยสเตอร์หน้าเงี้ย ยิ่งใส่มันยิ่งแน่น ไม่ใช่ยิ่งใส่ยิ่งใส่แล้ววิ่งวิ่งอ่ะยิ่งใช้งานมันยิ่งแน่นครับไอหินเจียนี่ก็เหมือนกัน ท่านมั่นใจได้เลย พวกสเตอร์หลังรถฮอนด้าอย่างเงี้ย มันก็ยิ่งใส่ยิ่งแน่นแต่ถ้าเกิดเป็นสเตอร์หลังรถยามาฮ่าเนี่ยยามาฮ่าพวกซูเปอร์คัพเนี่ย ท่านสังเกตไหม ทำไมอ่ะมันต้องมีน็อตล็อกสเตอร์น็อตล็อกน็อต กิ๊บล็อก ต้องมีกิ๊บล็อกสเตอร์ มันต้องมีกิ๊บล็อกน็อตล็อกสเตอร์ ถ้าไม่มีกิ๊บล็อกน็อตล็อกสเตอร์เนี่ย มันจะทำให้สเตอร์หลุด เพราะว่ามันใส่กลับทางมา ยิ่งวิ่งยิ่งหลวมยิ่งวิ่งยิ่งหลุด ดังนั้นไอ้สเตอร์หลัง รถยามาฮ่าพวกซูเปอร์คัพอ่ะ ถ้าท่านจะให้ไม่ให้มันหลุดอ่ะท่านต้องใส่สเตอร์แล้วใส่น็อตล็อกสเตอร์แล้วกลับ เอาในออกนอกนอกออกในมันจะหายเลย ไม่ต้องใส่ กิ๊บล็อกน็อตล็อกสเตอร์หรอก ใส่กลับหัวน็อตเอา เพราะว่าเขาใส่น็อตอ่ะกลับทางมา มันยิ่งหมุนยิ่งออกยิ่งหมุนยิ่งหลวม มัน แล้วก็ไอ้นี่อีกอย่างหนึ่ง ไอ้เครื่องตัดหญ้าที่น็อตล็อกใบเครื่องตัดหญ้าทำไมต้องเป็นเกลียวซ้าย ท่านลองสังเกตดู เพราะว่าถ้าเกิดไปเกลียวฝามันจะหลุดเลยแล้วมันทุนนี้มันอันตรายมากความเร็วรอบมันสูง ทีนี้พอกินเกลียวซ้ายปุ๊บมันหมุนอีกทางหนึ่งใช่ไหมถ้ายิ่งหมุนยิ่งแน่นยิ่งหมุนยิ่งแน่นเหมือนกับสเตอร์รถหลังรถยามาฮ่านั่นแหละ อาการเดียวกันเลย มันยิ่งหมุนมันยิ่งแน่นเพราะใส่ต้องใส่แค่ตึงๆพออย่า ใส่แค่มันตึงๆนิดนึงอ่ะพอแล้ว อย่างนั้นมันยิ่ง ถ้าเรายิ่งใส่ยิ่งตึงมากโอ้โหมันเวลาออกมันจะออกไม่ได้เลยมันจะแน่นมาก ผมก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะได้ประโยชน์กับพวกที่ กับท่านที่ใช้หินเจียหรือลูกหมูอยู่เป็นประจำนะ เพราะผมก็โอ้โหประสบปัญหานี้อยู่หลายปีมากกว่าจะมาหาจุดมันกว่าจะแก้จุดมันได้ วันนี้ผมก็ขอจบการนำเสนอ การเปลี่ยนใบ หินเจียลูกหมู4 นิ้วไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนครับ ถ้าคราวหน้าผมมีคลิปดีๆอะไรจะมานำเสนออีก กดติดตามช่องณรงค์พลมอเตอร์ไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ